เมืองมีแต่ซอมบี้
ไว้
ณ วันหนึ่ง
ไปสามได้มันซ้อนสามโดดได้
ต้องมีร่มเหรอหนูมีร่มนะในตัว
มีในตัวเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
ลงยังไงวะต้องมีสองอันไปดิเราชุบได้
เฮ้ย สวัสดีนาย
สายแปด
สวัสดี
เออว่ะ ไหม
นาย
ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ด
รู้จักข่าวไหม
ตายไหมตายไหมฮะ
ข่าวที่เกี่ยวกับซอมบี้อะ
กันไม่ได้
ที่กัดกันแล้วจะ
แต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดไถลงมาคนเดียว
แพร่กระจายอะ เออ มันอยู่อีก อีกจังหวัดหนึ่งของเราเลยนะ
กู้มาอยู่
มันไกลมากเลยอะ มันไม่มีทางแพร่มาถึงนี้ได้หรอก
ถ้าแบบ
ตั้งใจไม่
ถ้าไม่ถ้า
นายเข้าใจไหม
คนเดียว
ที่ฉันกำลังพูดถึงนายอะ
ไม่เป็นไร
คือมันไม่มาทางนี้หรอก เข้าใจไหม นั่นแหละนะ ถ้ามันมาเราก็หนีตายดิ เข้าใจไหม
สิบถุงครับผมวันนี้
นั่นแหละเราต้องคิด
ไม่ที่เลยความปลอดภัย
ไม่ต้องกังวล อีกสักไกลกว่ามันจะมาบ้านเรา เออ เอาพวกกันดีกว่าเหรอ
ไปไปตีใหม่ปะ
เออ ก็จริง
พาไปตี
เออ ถ้าไปตอนนี้ไหม
รอบนี้อ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล
เ
จริงนะ
จะตี
เออ จริง นายไม่เชื่อฉันเหรอ
ข้างหน้า
ว่าซอมบี้อ่ะ มันมีจริง แต่มันไม่มาถึง
กูก็จิตก็ได้นั่ง
ถึงเราหรอก
คือนวด
นายพูดอย่างนั้นได้ไงอ่ะ มันมีจริงนะ แล้วมันจะมาใกล้เราด้วย มันอยู่จังหวัด ห่างไปห้าสิบกิโล นั่นแหละห้าสิบกิโล มันจะไปวิ่งมาถึงได้อย่างไรล่ะ ใช่ไหม
ฮัลโหลว่าไงอ่ะ
ใช่ไหมแตงโม อาต้องคิดบ้างนะ
อะไรเขาจะรับกูเข้าแก๊ง
ถ้านายไม่คิดมันก็ไม่ได้
โอเคครับ
เฮ้ย นี่มันโอเค กูไปละ เฮ้ย กูไปด้วย โอ๊ย ไปผิดทาง
นี่อาเฉินปะเนี่ย สวัสดีครับอาเฉิน
พูดภาษาที่อะไรเนี่ย
ผมเข้าหลัง
เฮ้ย สวัสดี
เออเก่งเลยครับ
เออ สวัสดี ฉันชื่อแอปเปิล นาย โอ้ย กัดมือกู มึงกัดมือกูอ่ะ
พอดีว่า ลูกน้องคนหนึ่งแบบไปหาแบบทำผิดกฎไปหา ชื่อ
เออ
ในล้อหลอแต่ฟัง
ไอ้อ้าว
เออไม่เก่งนะครับขี้เกียจด้วย ไล่ออกเอาผมเข้าดีกว่านะครับ
โอ้ ชิต
อาเฉินแม่ง
ชี้หายแล้วกู กูมาผิดทาง
เอาวันนี้ไม่มีอ่ะวันนี้เข้าให้แกพักก่อน ไปเดี๋ยว
ไม่มันจะกินกูแล้ว อืมต้องเจอ เจอปืนกู เฮ้ย จับตอนที่มันได้เป็นไงล่ะเข้าด้วย ไปตายเสมอ อ่ะหัวแตก เป็นไง เพื่อนมึงตายเออ เพื่อนกู เออมึงทำเพื่อน มึงจะกัดกินกูโอ้มันกินกูหรอก กูจะยิงหัวมึงพุ่ง แตกหนึ่ง ฮ่า ฉัน ไม่มีใครที่จะฆ่าฉันได้นี่ นี่แฮะกัด ฉันยังไม่ได้เลยพวกแกตายแล้ว เฮ้อเฮ้อฮ่า โอเคกูรู้ละคือจุดอ่อนซอมบี้นั่นก็คือหัวนั่นเอง อืมโชคดีที่ฉันพกปืนมาด้วย เอ๊ะ อะไรอ้าวโอ้โหไม่ไม่ มันเป็นซอมบี้ว้าวฉัน ใช้พระอสุตาที่ฉันจะไม่ได้เป็นซอมบี้เออที่นี่ ตายซะ เฮ้ยไม่ตายอยู่ฉันเป็นซอมบี้แล้ว ในครั้งสุดท้ายฉันจะยิงหัวตัวเอง โอ้เหี้ยยิงไม่โดนอีก อืมโอเคกูเข้าใจละ ว่างแต่ใช้กระแสเจ็ด ยิงหัวตัวเองซะ
เยาะเย้ยตำรวจ แบบตำรวจแบบไม่กล้าจับอ่ะจริง
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่กล้าจับอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุยโทรศัพท์กันพึ่งดิ ฮัลโหลฮัลโหล
ตูตูตู
เจี๊ยบ อ๋อผมมากับไอ้ดูไว้พอดีเขาจะเอาผมเข้าแก๊งเขาให้ผมไอ้ไปทำสูตรอยู่
เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะมานะนัดกันไว้แล้วมันยังไม่มาเลย อืม
อยู่กับสายไหมแล้วก็ไอ้ ที่หล่อๆพี่พี่พี่ที่เขาหล่อๆอ่ะหล่อๆเหลืองๆอ่ะ ไปด้วยเหรอได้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 เฮ้ยสาวจะมาว่ะ
เฮ้ยสาวมาโอเคดิ
เออโอเคโอเคได้ได้ได้
อืมเมื่อไหร่มันจะมาเนาะ เมื่อไหร่มันจะมาเนาะฉันรอมาตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ อืม มันจะไม่มากินใจเรานะโอ้ วาย เอาจะไปของลูกเออใจเลย
หมื่นหนึ่งไหม
เอาเดี๋ยวให้มันเองก็ได้
เอฟตีกูมึงไม่บอกนะมึง
คนละสองแสนที่สาย สี่พันนะ
อืม
อาหารหมดจะหมดแล้วพี่พี่
เอออะไรข้างบนอะ
อาหารจะหมด
มึงจะวิ่งไปไหนกูจะเอาอาหารให้มึงไอ้สัส
ชิบหายแล้วกู อ้า อ้า สุดท้ายแล้ว เมืองนี้ ในจังหวัดนี้ ก็ไม่มีคนและไม่มีซอมบี้ เพราะว่า ลงนิวเคลียร์และฆ่ากันเอง นั่นแหละครับ เลยคลิปนี้จบลงไป ขอบคุณมากที่มารับชม ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้รับของครับ